ถนนพระราม 2อีกแล้วค่ะ ล่าสุดนะคะ ได้เกิดเหตุการณ์ที่คานของบริเวณก่อสร้างในถนนพระราม 2ถล่มลงมาเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 4 คน และมีผู้บาดเจ็บอีกนับ 10 คนค่ะ เกิดเหตุคานเหล็กสำหรับก่อสร้างโครงการทางยกระดับพระราม 2ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 21 ใกล้กับตลาดมหาชัยเมืองใหม่ จังหวัดสมุทรสาครถล่มลงมา ซึ่งขณะเกิดเหตุมีคนงานทำงานอยู่ในพื้นที่ประมาณ 30 กว่าคน โดยมีคนงานเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสำหรับคนงานที่เสียชีวิตเบื้องต้นมีรายงานว่ามีอย่างน้อย 4 คน และขณะนี้นะคะผู้ที่บาดเจ็บก็ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลต่างๆ ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตอนแรกไม่สามารถเข้าเคลียร์พื้นที่ได้ เพราะไม่มั่นใจว่าจะมีการถล่มซ้ำลงมาอีกหรือไม่ มีรายงานว่าก่อนเกิดเหตุ คนงานได้ติดตั้งก้อนคอนกรีตสำหรับทำพื้นทางยกระดับจนเกือบเสร็จแล้ว เหลือเพียงแต่การจัดแนวก้อนคอนกรีตให้อยู่ในระนาบเดียวกัน เพื่อรอการเชื่อมปูนในวันรุ่งขึ้น แต่ปรากฏว่าเกิดเหตุไม่คาดฝัน เมื่อคานเหล็กประคองก้อนคอนกรีต หรือที่เรียกว่าทรัส เกิดมีเสียงดังลั่น และหล่นลงมาจากคานต่อหม้อทำให้ทรัสดึงคานเหล็กช่วงที่มีก้อนคอนกรีตแขวนอยู่เอาไว้ ร่วงลงตามมาด้วย ต่อมานายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ โดยเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องปิดช่องทางด่วนถนนพระราม 2ในช่วงเกิดเหตุทั้งฝั่งขาเข้าและขาออกเพื่อเคลียร์พื้นที่ ด้านนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้บินด่วนจากจังหวัดเชียงใหม่ หลังเสร็จสิ้นการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร เพื่อมาตรวจสอบที่เกิดเหตุด้วย